ข้อ 41 นะคะโจทย์บอกว่าห้องประชุมแห่งหนึ่งจัดที่นั่งเป็นแถวโดยนำโต๊ะมาเรียงต่อกันเป็นแถวนำโต๊ะมาเรียงต่อกันเป็นแถวแถวละ5ตัวหลังจากจัดไปแล้วนะคะได้ที่นั่งทั้งหมด60ที่นั่ง แล้ว keyword อยู่ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าจำนวนแถวเนี่ยน้อยกว่าจำนวนที่นั่งในแต่ละแถวอยู่4ถามว่าห้องประชุมนี้มีโต๊ะทั้งหมดกี่ตัว เอาใหม่นะ นำโต๊ะมาเรียงต่อกันเป็นแถวแถวละ5ตัว หลังจากจัดไปแล้วได้ที่นั่ง60ที่นั่งแล้ว keyword มันคือตรงนี้จำนวนแถวน้อยกว่าจำนวนที่นั่งเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเราจะกำหนดให้ มี A แถว แล้วเขาบอกว่าไงจำนวนแถวน้อยกว่าจำนวนที่นั่งอยู่4เพราะฉะนั้นก็จะมีที่นั่ง A บวก4ที่ จัดไปจัดมาได้60ที่นั่งใช่ปะก็เอาอันเนี้ยมาคูณกัน A คูณ A บวก4เท่ากับ60วิธีแก้สมการนะคะก็คือ A เนี่ยวางอยู่หน้าวงเล็บใช่ปะแปลว่าเราจะต้องเอาเข้าไปคูณก็จะได้เป็น a กำลัง2บวก 4a เท่ากับ60วิธีการแก้สมการนะคะก็คือต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นเลข0งั้นเราจะให้ฝั่งขวาเป็นเลข0แล้วเราก็ย้าย60มาลบกับฝั่งซ้ายก็จะได้เป็นตัวนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยสมการกำลังสองหรือพวกพหุนามนะคะเราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบอันนี้ก็ไปหาคู่มันมาเนาะว่ามีอะไรบ้างที่คูณกันเราได้60แล้วรวมกันทำให้ตรงกลางเป็น4ก็จะมี10กับลบ6ทำไมต้องเป็นลบ6นะคะเพราะว่าหลังคูณหลังเนี่ยต้องได้เป็นลบ60แก้สมการออกมา a ก็จะมีค่าเป็นลบ10กับ6แต่เนื่องจากว่าจำนวนแถวเนี่ยมันเป็นตัวแปร a ใช่ปะซึ่งจำนวนแถวเนี่ยไม่สามารถติดลบได้เพราะฉะนั้นเราค่าลบ10ทิ้งเลยกากบาททิ้งไปเลยนะคะก็จะได้ว่ามีทั้งหมด6แถว แต่ถ้าใครตอบ6เลยก็คือผิดอีกนะเพราะเขาบอกว่านำโต๊ะมาเรียงต่อกันเป็นแถวแถวละ5ตัวเพราะฉะนั้น มันมีทั้งหมดกี่แถวมันมี6แถวใช่ปะอุ๊ย มี6แถว แถวละ5ตัวเพราะฉะนั้นนะคะ6 5ต้องมีคำตอบเป็น30ข้อนี้ต้องตอบ30นะคะใครตอบ6นี่ก็คือผิดเลยเพราะ6คือจำนวนแถวแต่ไม่ใช่จำนวนโต๊ะอันนี้ต้องวิเคราะห์ดีๆนะคะ ข้อนี้นะคะโจทย์ถามว่าข้อใดมีทั้งจำนวนเต็มจำนวนตรรกยะแล้วก็จำนวนอตรรกยะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยอย่างกอไก่เนี่ยลบ7.2222222แบบนี้แปลว่าซ้ำเลข2ทศนิยมซ้ำใช่ปะแสดงว่าเนี้ยเป็นอะไรเป็นตรรกยะ อุ๊ย เดี๋ยวซูมก่อนอันนี้ก็คือตรรกยะ ต่อมา root 3 root 3นี่คือ square root ที่ถอดไม่ได้ใช่ปะเป็นอตรรกยะ และอีกอันนึงติดพาย อันนี้เป็นอตรรกยะ แสดงว่ากอไก่ผิด ขอไข่อันนี้เป็นจำนวนเต็มเขียนไว้ อันนี้เป็นจำนวนเต็ม รากที่3ของ-8ถอดได้ไหม ถอดได้ ได้ออกมาได้-2เอ้า เป็นจำนวนเต็มอีก แสดงว่า เป็นตรรกยะถือว่าเป็นตรรกยะไปก่อนละกัน แล้วอย่างอันนี้2.555 อันนี้ก็เป็นทศนิยมซ้ำถูกไหม แสดงว่านี้เป็นตรรกยะแสดงว่านี้ไม่มีอตรรกยะเลย ผิดอีก คอควายบอกว่าเศษ1/2อันนี้เป็นตรรกยะ เพราะว่าถ้าสมมติหารออกมาได้ 0.5 ใช่ป่ะ ลบพายลบพายเป็นอตรรกยะ root 9ลบ1 root 9ถอดได้ไหม ถอดได้ root 9คือ3 3ลบ1ได้2อันนี้เป็นจำนวนเต็ม ติ๊กถูกไว้ก่อน เก็บไว้ว่าอันนี้น่าจะใช่ที่สุด งองู อันนี้ได้ตรรกยะ หารออกมาได้ลบ0.6อันนี้อตรรกยะ เพราะไม่ซ้ำเลย อันนี้ถอดออกมาไม่ได้เป็นอตรรกผิดอีก จริงๆอะตอบได้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสุดท้ายเนี่ยคำตอบก็คือข้อคอควาย เพราะว่าเศษ1/2เป็นตรรกยะ ลบพายเป็นอตรรกยะ รูท9ลบ1เป็นจำนวนเต็ม ก็ครบพอดี3ประเภทนะคะ ข้อ1บอกว่าถ้า A B C นะคะ เป็นจำนวนจริงใดๆคำว่าจำนวนจริงคืออะไรจำนวนจริงก็คือ จะเป็นบวกเป็นลบเป็นศูนย์ทศนิยมเศษส่วนอะไรใดๆ square root คือได้หมดเลย แล้วโจทย์ก็บอกว่า b เนี่ยมีค่ามากกว่า a แต่น้อยกว่า c นะ แล้ว ab น้อยกว่า bc ถามว่าจริงไหมสมมติเอาง่ายๆ แทนค่าง่ายๆ อันนี้เป็น-2อันนี้เป็น-1อันนี้เป็น1 a คูณ b ได้แหละได้2 b คูณ c ได้แหละได้-1อันนี้ก็ชัดเจนโจทย์แบบนี้ออกบ่อยมากออกทุกปีเลยนะคะแล้วมันมีทุก part ด้วยตั้งแต่ข้อ1ถึง40ที่ทำมา ข้อ1ก็ผิด ข้อ2บอกว่าถ้า ab เป็นอตรรกยะ ถ้า ab เป็นอตรรกยะเขาบอกว่าไง แล้ว a ไม่เท่ากับ b แสดงว่า a ส่วน b เป็นอตรรกยะ จริงไหม ไม่จริงเพราะถ้าเราให้ a เป็นรูท2ให้ b เป็นลบรูท2ถามว่ามันเท่ากันปะมันไม่เท่าแต่หารกันออกมาปรากฏว่าตัดได้พอดีเลยแสดงว่าอันนี้มันเป็นตรรกยะนี่มันไม่ใช่อตรรกยะข้อ2ก็ผิด คราวนี้อยู่ที่ข้อ3และถ้า3ผิดก็ตอบจอจานแต่ถ้า3ถูกก็จะตอบงองูแสดงว่าโจทย์แบบนี้ก็มั่วไม่ได้อยู่ดีก็ต้องคิดทุกช้อยถูกปะ ข้อ3เขาบอกว่าให้ a กับ b เป็นจำนวนจริงใดๆแล้ว f a ลบ f b น้อยกว่าเท่ากับ f ของ a ลบ b ทำไงดีข้อนี้ เอาง่ายๆอยากให้ square root ไม่ใช่อยากให้ square root อยากให้ absolute หายนะคะก็จับยกกำลังสองทั้งสองข้าง อันนี้ก็จะเป็น a กำลังสองลบ2 f ab บวก b กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ a ลบ b กำลังสอง ซึ่งอยู่ตรงนี้ a กำลังสองลบ2 ab บวก b กำลังสองถามว่าจริงไหมจริง เพราะว่า f ab อ่ะต่อให้ a กับ b จะติดลบอ่ะคือดูอย่างนี้ดีกว่า ถ้าในกรณีที่ a กับ b ติดลบ กับ a กับ b เป็นบวก ถามว่ามีผลอะไรต่างกันปะไม่มี เพราะว่า f a คูณ b สุดท้ายแล้วมันก็มีค่าเป็นอะไรอยู่ดี เป็นบวกถูกไหมยังไงมันก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับอยู่แล้ว ซึ่งแสดงว่าอันเนี้ยมันถูก เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เราจะตอบช้อยข้ององูก็คือ ข้อ3อะถูก แต่นอกนั้นผิดหมด ก็ตอบข้ององูได้เลยนะคะ ข้อ 44 นะคะจะบอกว่ากำหนดให้เซต A เนี่ยเป็นอสมการตัวนี้ แล้วก็เซต B เป็นสมการตัวนี้ เป็นอสมการตัวนี้นะคะ แล้วถามว่า A ลบ B ที่มีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มมีกี่ตัว ย้ำนะคะว่าเป็นจำนวนเต็ม เศษส่วนทศนิยมไม่เอานะคะ เอาเฉพาะตัวที่เป็นจำนวนเต็มมีตัวถ้ามาลบกัน เดี๋ยวเรามาดูเซต A ก่อนละกัน แก้อสมการนะคะแยกตัวประกอบก็คือทำให้ได้ออกมาเป็น2วงเล็บ คราวนี้คูณกันเราได้12แล้ว5มาจากไหน5เช็คจากใกล้คูณใกล้แล้วก็ไกลคูณไกล12เนี่ยมันจะมี3คู่ใช่ป่ะคือ1กับ12 2กับ6แล้วก็3กับ4อันนี้เราจะใช้3กับ4นะคะ ตรงนี้วิธีการเช็คก็คือ ใกล้คูณใกล้เป็น 4x ไกลคูณไกลได้ 9x ทำให้เหลือ 5x ได้ไหมอุ้ยทำให้เหลือ 5x ได้ถูกไหมก็คืออันนี้9ลบ4ได้5เพราะฉะนั้น9เป็นบวก4ติดลบ อยากรู้ว่า x แต่ละอันมีค่าเท่าไหร่นะคะ ก็จับไปเท่ากับ0ก็จะได้เป็นลบ3กับ4ส่วน3เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเฉยๆไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะเป็นวงกลมสีขาว และเนื่องจากว่าในเรื่องของกราฟเส้นจำนวนนะคะ ฝั่งขวาจะต้องเป็นบวกทุกครั้ง ก็เป็นบวกลบบวกสลับกัน มันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าใช่ปะเราก็จะใช้ช่วงที่เป็นลบตรงนี้ช่วงที่เราจะใช้ก็คือบริเวณนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลบ3ถึงเศษ4ส่วน3แบบนี้ใช่ปะแต่จริงๆอ่ะเราหาไปเลยก็ได้นะ เพราะโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการจำนวนเต็ม ก็คือต้องมากกว่าลบ3แต่น้อยกว่า4ส่วน3ก็จะมีลบ2ลบ1 0แล้วก็1ได้แค่นี้จำนวนเต็มโจทย์ไม่ได้บอกถูกไหมว่าต้องเป็นเต็มบวกเต็มลบเต็ม0ก็ช่างมัน เพราะโจทย์ไม่ได้พูดนะคะ เขาขอแค่ว่าจำนวนเต็ม คราวนี้มาดูฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยสิ่งที่ต้องกำหนดเลยก็คือ x อ่ะต้องไม่เป็น1และ0เพราะอะไร เพราะว่านี่ถ้ามันเป็น1กับ0นะคะ ส่วนจะเป็น0ซึ่งหาค่าไม่ได้ในกรณีที่เศษส่วนมีส่วนเป็น0อ่ะทำยังไงให้ x ลบ1กับ x หายนะคะ เราก็จับมันคูณทั้งอสมการแล้วกัน ก้อนนี้ก็จะได้เป็น x ลบ2คูณ x ลบ1มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็กระจายเข้าไปให้เรียบร้อย คราวนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็มีเลขตัวเดียวใช่ไหมคือ2อันนี้ก็ใส่ไปเลย บวกลบเป็นน้อยกว่าเท่ากับเนาะ ก็จะได้เป็นตรงนี้นะคะ แต่โจทย์บอกว่าต้องไม่เป็นอะไร ต้องไม่เป็น1กับ0เดี๋ยวอันนี้วาดใหม่1ใช้ไม่ได้0ใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ต้องเป็นวงสี ขาวคราวนี้โจทย์บอกว่าไง จำนวนเต็มที่ลบกัน ถามว่าเหลืออะไรบ้าง -2ซ้ำไหม ซ้ำใช่ปะบริเวณนี้ก็ชน-2ก็ใช้ไม่ได้ กากบาททิ้ง-1ซ้ำไหม-1อยู่ตรงนี้ ซ้ำใช้ไม่ได้กากบาททิ้ง0ใช้ได้ไหม อันนี้มีกราฟที่เป็น0กับ1ก็จริง แต่อันนี้มันคือใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็แปลว่าในเซต B อ่ะเป็นอะไรก็ได้ยกเว้น1กับ0แสดงว่าอันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้คำตอบนะคะ ก็เหลือแค่ข้อเดียวก็คือข้อคอควาย มี2จำนวนเท่านั้น ที่ลบกันออกมาแล้วมีสมาชิกเป็นจำนวนเต็ม ตอบข้อคอควายนะคะ ข้อ 45 นะคะ บอกว่าให้ I เป็นเซตของจำนวนเต็ม แล้วก็ให้อสมการมา2อันคือ A กับ B เดี๋ยวมาหา A ก่อน A เดี๋ยวมาคิดฝั่งนี้เนาะ อันนี้คือค่าของเซต A นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นจากทฤษฎี f(x) น้อยกว่าเท่ากับ a นะคะ แต่โจทย์เราเป็นอะไร โจทย์เราเป็น f(x) ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ7ก็จะได้เป็นตัวนี้ ก็คือฝั่งซ้ายเป็นลบนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นลบก็คือบริเวณนี้ ฝั่งขวาเป็นบวกก็คือบริเวณนี้ ทำยังไงให้ตรงกลางเนี่ยลบ2หายไป ก็ต้องบวก2ทั้งอสมการถูกปะ ก็จะได้ออกมาเป็น x นะคะ มากกว่าเท่ากับลบ5แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ9หมายความว่า x เป็นอะไรได้บ้าง x ก็เป็นได้ตั้งแต่ลบ5ลบ4ไล่มาเลยจนถึงเลข9อันนี้ก็คืออันที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ ต่อมาเซต b มั่ง เซตตัว b เนื่องจากว่าโจทย์ให้มาเป็น f(x) บวก1มากกว่า2ใช่ปะ จะ ได้ว่า กรณีที่1 x บวก1อันนี้ลืมเติม f นะ x บวก1มากกว่า2ก็แสดงว่า x เนี่ยต้องมากกว่า1วาดเส้นจำนวนออกมา ก็ไปบริเวณนี้ถูกไหมกรณีที่2นะคะ x บวก1น้อยกว่าลบ2ก็จะได้ว่า x น้อยกว่าลบ3ก็วาดออกมา ลบ3ก็มาทางนี้ เพราะฉะนั้นเอากราฟมารวมกันนะคะ ลบ3ไปทางนี้1ไปทางนี้ แล้วโจทย์ถามว่าข้อใดถูกกอไก่บอกว่า a sec b มี12ตัว มาดูช่วงอันนี้นะ b มันคือลบ t ถึงลบ3ยูเนียนกับ1ถึง t เขาบอกว่าเอามาซ้ำกันมี12ตัวจริงไหม ก็จะมีอะไรที่ใช้ได้บ้าง ลบ5ใช้ได้ -4ใช้ได้-3ไม่ได้-2ไม่ได้-1ไม่ได้0ไม่ได้1ไม่ได้ได้อีกทีก็คือ2 3ไล่มาจนถึง9เฉพาะ2ถึง9อ่ะคือ8ตัวและ2ถึง9คือ8ใช่ปะ9 10มี10ตัวแสดงว่ากอไก่ก็ยังไม่ถูกขอไข่บอกว่าสมาชิกของ A sec B ที่เป็นจำนวนคู่และเป็นบวกมี3ตัวจำนวนคู่สามารถใช้ได้ตั้งแต่เลข2 4 6 8มันต้องมี4ตัวแต่โจทย์ข้อนี้นะคะบอกมี3ตัวก็ผิดคอควายบอกว่า A sec B ที่เป็นจำนวนเฉพาะที่มีค่ามากที่สุดคือ5จริงๆไม่ใช่มันคือ7เพราะว่า7ก็อยู่ในช่วงทั้ง A กับ B งองูบอกว่าสมาชิกของ A sec B ที่มีค่าน้อยที่สุดคือ-4ความจริงคือไม่ใช่เพราะมันคือ-5เพราะฉะนั้นมีแค่ข้อเดียวและที่ถูก ก็คือข้อจอจานอันนี้ก็ตอบจอจานได้เลยข้อนี้ก็จะดูลกๆนิดนึงนะคะ ข้อ46นะคะบอกว่ากล่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่มีฝาปิดอันนี้คือไฮไลท์เหมือนกันนะเป็นตัวที่จะพาหลอกได้เลยนะไม่มีฝาปิดนะคะมีความจุ126ลูกบาศก์ฟุตถ้าเส้นรอบฐานของกล่องยาว20ฟุตและกล่องสูง6ฟุตถามว่าพื้นที่ผิวของกล่องเท่ากับกี่ตารางฟุต แสดงว่าโจทย์ต้องการพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวเกิดจากอะไรพื้นที่ผิวเกิดจาก พื้นที่ผิวข้าง บวก2พื้นที่ฐาน ผิวข้างรู้ไหมผิวข้างไม่รู้แต่สูตรผิวข้างก็คือความยาวรอบฐานคูณสูง เขียนก่อนนะความยาวรอบฐานคูณสูง บวก2พื้นที่ฐานแต่เนื่องจากว่า อันนี้เดี๋ยวไฮไลท์เก็บไปก่อน เนื่องจากว่า กล่อง ไม่มีฝาปิด หมายความว่าไงหมายความว่า พื้นที่ฐาน เหลือด้านเดียว ถูกไหมเพราะว่าข้างบนมันไม่มีพื้นที่มันไม่มีกล่องมาปิดก็จะเหลือด้านเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้แทนที่เราจะเขียนว่าบวก2พื้นที่ฐานเราก็บวกแค่พื้นที่ฐาน อย่างเดียวความยาวรอบฐานนะคะให้เป็น20สูงเป็น6พื้นที่ฐานธรรมดารู้ไหมไม่รู้แต่สามารถหาได้จากความจุเพราะความจุคือปริมาตรปริมาตรเกิดจากพื้นที่ฐาน คูณสูง ปริมาตรคือ126พื้นที่ฐานไม่รู้ใช่ป่ะจะรู้ว่าสูง6แก้สมการออกมานะคะพื้นที่ฐานมีค่าเป็น21ก็จะได้เป็น120บวก21คำตอบก็คือ141ตารางฟุตหรือว่าเป็นฟุตยกกำลัง2อันนี้ก็ตอบช้อยข้อขอไข่ได้เลยนะคะอันนี้ต้องระวังเพราะว่าถ้าบางคนใช้เป็น2พื้นที่ฐานมันจะเป็นช้อยข้อจอจานทันทีซึ่งผิดนะคะ ข้อ 47 นะคะ เขาบอกว่าบริษัทเที่ยวทั่วไทยจำกัดต้องการจัดนำเที่ยว <laughs> ต้องการจัดนำเที่ยวสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวไม่เกิน 40 คน โดยมีค่าเช่ารถ 10,000 บาท และค่าใช้จ่ายอื่นๆ 250 บาทต่อคน ถ้าบริษัทคิดค่าบริการคนละ 600 บาท จะต้องมีนักท่องเที่ยวอย่างน้อยที่สุดกี่คน บริษัทจึงจะได้กำไร ไม่น้อยกว่า 2,000 บาท ปกติกำไรเกิดจาก ราคาขาย ลบ ต้นทุน เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าต้องไม่น้อยกว่า 2,000 ใช่ปะ ต้องไม่น้อยกว่า 2,000 คราวนี้สมมติแทนในนี้ก่อนเนาะ กำไรอยากได้ 2,000 ใช่ปะ ราคาขายก็คือขายคนละ 600 บาท แต่ไม่รู้มีกี่คนก็เป็น 600A ต้นทุนที่แน่ๆก็คือมีค่าเช่ารถละ 10,000 บวกกับค่าใช้จ่ายต่อคนคือ 250 แต่ก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนถูกปะ คราวนี้แก้ธรรมดาไปก่อน กระจายเครื่องหมายลบเข้าไป คราวนี้ 10,000 ลบอยู่ก็ย้ายไปบวกกับอีกฝั่งหนึ่งเป็น 12,000 เท่ากับ 350A อยากได้ A อย่างเดียวย้าย 350 ไปหาร 0 ก็ตัดกันอยู่ใช้แม่ 5 ตัดนะคะ 1,200 หาร 5 เท่ากับ 240 ส่วน 7 ซึ่ง 240 ส่วน 7 มีค่าประมาณ 34.285 บาบาบา คราวนี้โจทย์บอกว่าไง ถ้ามีค่าแค่เนี้ย ถ้า A เป็น 34.285 กำไรก็จะยังไม่ถึง 2,000 เพราะฉะนั้นเอาแบบจำนวนคนที่ต่ำที่สุดเลย ยังไงมันก็ต้องเกิน 34 คนอยู่แล้วถูกปะ 34.285 เราจะถือว่าเป็น 35 คน เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ จริงๆเราตั้งเป็นอสมการได้ แต่อันนี้ให้มองเป็นสมการก่อน คือไม่มีหรอก 34.285 คน ถ้าเราตอบแค่ 34 กำไรก็จะน้อยกว่า 2,000 เพราะว่าอันเนี้ยมันเกิน 34 มาแล้วนิดนึง เกินมานิดเดียวนะคะ ต่อให้ไม่ถึงครึ่งก็ถือว่าเกิน 34 แล้ว คำตอบก็คือ 35 อันนี้เราก็จะตอบช้อยข้อขอไข่ได้เลยนะคะ ต้นทุนคือตรงไหน ต้นทุนก็จะมีค่าเช่ารถ ค่าใช้จ่ายอื่นๆต่อคน ส่วนเงินที่เราจะขายคือค่าบริการต่อคน600 บาทนะคะ จะบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งสั่งซื้อสินค้า A และ B จากผู้ผลิต และโจทย์ก็ถามว่าถ้าครั้งต่อไปสั่งซื้อสินค้า A กับ B อย่างละชิ้นจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ หมายความว่าเราจะต้องหาให้ได้ก่อนว่า A 1 ชิ้นกับ B 1 ชิ้นคือเท่าไหร่ถูกไหมแล้วค่อยเอามาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราจะตั้งเป็นสมการ 2 ตัวแปรนะคะ แล้วก็ 2 สมการด้วย อันแรกเนี่ย มันคือ 3x บวก 4y เท่ากับ 320 กับอีกอันนึงคือ 2x บวก 3y เท่ากับ 230 แต่เนื่องจากว่าถ้าเราตั้งแบบเนี้ย หน้าเขาเรียกว่าไงนะสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมันก็จะยังไม่เท่ากันถูกไหมวิธีการจะกำจัดตัวแปรได้นะคะ ก็คือต้องมีอันใดอันหนึงเท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้จะสลับใหม่ทั้งหมดเลยทำ a ให้เท่ากันหรือ b เท่ากันก็ได้ อันนี้ขอเลือกทำ a แล้วกัน ก็คือกำจัด a ทิ้ง เพราะฉะนั้นครนของ 3 กับ 2 คือเลขอะไร คือเลข 6 ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะคูณ 2 ก็จะกลายเป็น 6 8 แล้วก็ 640 อีกอันนึงเป็นเลข 2 ก็ต้องคูณ 3 อันนี้ 6 อันนี้ 9 อันนี้ 690เพราะฉะนั้น เห็นอะไรอย่างหนึ่งปะ เรามี 6x บวก 8y เท่ากับ 640 เป็นสมการที่ 1 แล้วก็มี 6x บวก 9y เท่ากับ 690 เป็นสมการที่ 2 จับ 2 สมการนี้ลบกันก็จะได้ y เท่ากับ 50คราวนี้เราลองแทน y เท่ากับ 50 แทนในไหนก็ได้ สมมติอันนี้เอาไปแทนใน 1 ก็เป็น 6x บวก 400 เท่ากับ 640 ย้าย 400 ไปลบก็เหลือ 240 ย้าย 6 ไปหารก็คือ 40 โจทย์ถามว่าต้องจ่ายเงินครั้งต่อไปเท่าไหร่ ก็คือ 50 บวก 40 เท่ากับ 90 บาท คำตอบก็คือ 90 นะคะ เรียบร้อยข้อนี้ ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง อันนี้นะคะ ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงแทนค่าเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมวิธีการแทนค่าก็คือ พยายามแทนค่าลบบวกแล้วก็0เพราะว่าถ้าเราแทนบวกอย่างเดียวยังไงทุกข้อก็คือจริงหมด แต่เราจะหาข้อขัดแย้งไม่ได้นะคะกอไก่บอกว่าถ้า a น้อยกว่า b แล้ว1ส่วน a มากกว่า1ส่วน b อันนี้เปลี่ยนให้ a เป็นลบ2มา ให้ b เป็น10 1ส่วนลบ2มากกว่า1ส่วน10ไหม อันนี้ไม่จริงแน่ๆนะคะ เพราะว่าติดลบเนี่ยจะต้อง น้อยกว่าค่าที่เป็นบวก ขอไข่ อันนี้เราแทนใหม่ ให้ a เป็นลบ10แล้ว b เป็น0ลบ10น้อยกว่า0ถูกไหมแต่ถ้าลบ10กำลัง2ได้100ยังไง100อ่ะ ก็ต้อง มากกว่า0กำลัง2อยู่แล้ว แต่อันนี้ก็ผิดเพราะเขาบอกว่ามันน้อยกว่าคอควายอันเนี้ยถ้าเราแทนค่าเป็นลบยังไงก็ไม่จริง คราวนี้ข้ององูข้องูบอกว่า square root ของ a บวก b ทั้งหมดกำลัง2ตัวเนี้ยถ้าถอดออกมาเนี่ยถ้าเหลือกำลัง1ใช่ปะสิ่งที่เราต้องป้องกันเลยก็คือทุกครั้งคนส่วนใหญ่จะผิดข้อนี้ก็คือถอดออกมาชอบบอกว่าเป็น a บวก b เฉยๆซึ่งถ้าใครถอดออกมาได้แบบเนี้ยผิด เพราะมันจะต้องใส่ absolute คาไว้ด้วย ซึ่งมันตรงกับด้านขวาพอดี จอจานเนี่ยไม่ใช่ ถ้าลองแทนค่าดู ลองแทนค่าลบก็จะเห็นหมดแล้วว่ามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ข้อที่ถูกมีแค่ข้อเดียวก็คือข้ององู ข้อ50บอกว่า เซต A กับเซต B ให้มาเป็นสมการกับอสมการนะคะ ถ้าเซต A ให้มาเป็นอสมการก็จะได้เป็น อันนี้แก้ออกมาโดยใช้ทฤษฎีบทเลยนะคะ ก็จะเป็น x บวก1เนี่ยมากกว่าเท่ากับลบ2น้อยกว่าเท่ากับ2ทำยังไงให้บวก1ตรงนี้หายไปก็ลบทั้งอสมการเลยไม่ใช่ลบแค่2ข้างนะ ลบทั้ง3ตำแหน่งเลย ก็คือทางซ้ายตรงกลางแล้วก็ด้านขวาก็จะได้เป็นลบ3ตรงกลางเป็น x แล้วก็ฝั่งนี้เป็น1หมายความว่า x ใช้เลขอะไรได้บ้างลบ3ลบ2ลบ1 0 1ตรงนี้ใช้ได้หมด ต่อมา b ตรงนี้ x กำลัง2ลบ x เท่ากับ0วิธีการแก้สมการหาค่า x ให้ดึงตัวร่วม ข้อนี้มันแยกเป็น2วงเล็บไม่ได้ก็ใช้การดึงตัวร่วม ปรากฏว่าแก้สมการออกมา จับแต่ละก้อนไปเท่ากับ0 x ตัวหน้าเนี่ยมีค่าเป็น0ส่วนตัวหลังเนี่ยมีค่าเป็น1ก็จะได้เป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าไง โจทย์บอกว่าข้อใดถูก a sec b คือ0จริงไหม ไม่จริง เพราะว่ามันจะต้องมี1ด้วย อันนี้ผิด ขอไข่บอกว่า A union B แล้วได้ B จริงไหม A union B แล้วได้ B ไม่จริง เพราะว่า A เนี่ยมันมีจำนวนเยอะกว่า B มีแค่2ตัวเอง อันนี้ก็ผิด คอควายบอกว่า B ลบ A เท่ากับเซตว่าง อันเนี้ยถูก เก็บไว้ก่อน เผื่อมันมีหลายข้ององูบอกว่า A ลบ B ได้ A อันเนี้ยไม่จริง เพราะว่า0กับ1ต้องหักทิ้งถูกไหม ไม่มีทางเหลือเท่า A แน่ๆ ผิด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผิดละ จริงๆตอบได้เลยตั้งแต่ข้อเมื่อกี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ตอบข้อคอควาย เรียบร้อย